สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ตี้มาแชร์เคสเกี่ยวกับอะไรคะ
วันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเคสไตเคสยอดนิยมของเรานี่อันนี้เคสนี้เรียกได้ว่า
ค่ะ อ่า ค่ะ
เมื่อกี้เลยครับ วันนี้เมื่อกี้เลยลูกค้าส่งเข้ามาแล้วก็บอกว่า
โอ้ เมื่อกี้เลยอืม
มีพิมพ์เข้ามาด้วยว่า ขอรับรองว่า
เป็นความจริงอืม
เป็นความจริงเพราะว่าตัวลูกค้าเองเนี่ยเขามีการจดข้อมูลผลเลือดเอาไว้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็ส่งมาให้ดูแล้วเขาบอกว่าอนุญาตอยากจะให้แชร์นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขามีความตั้งใจว่าอยากจะให้ทุกคนทราบว่าอูมิของเราดีจริงๆ
อืม อืม
เคสนี้ก็เป็นผู้ป่วยเป็นผู้หญิงนะครับ เป็นคุณแม่ของพี่คนที่สั่งซื้อนะครับ ชื่อพี่ธเนศอันนี้เขาอนุญาตแล้วขออนุญาตพูดชื่อนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
เดี๋ยวเขาดูจะได้ทราบว่าแชร์ให้แล้วนะครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
ส่วนตัวพี่ธเนศเองเนี่ยก็เขาจะทานอูมิอย่างเดียวคุณแม่เขา เริ่มต้นที่ไตระยะ 5 นะครับ
อันนี้คือมีไตอย่างเดียวใช่ไหมคะ
5 ไตเขาแจ้งเราดูเฉพาะเรื่องค่าไตอะครับเขาส่งมาค่าไตมาให้ดูก็คือค่าไตตอนแรกเนี่ยจะอยู่ที่
อืม โอเคค่ะ
12.8 ก็คืออยู่ที่ระยะ 5 ใช่ใช่แล้วคุณแม่เขาก็อายุค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว
ระยะห้า อืม
ทีนี้ตอนแรกที่แนะนำไปเนี่ยเขาก็สนใจเฉพาะตัวอูมิอย่างเดียว เพราะว่าเขามองว่าคุณแม่เขาอยากจะฟื้นฟูไต
อืม ค่ะ
ก็พี่ก็เลยโอเค ถ้าอยากจะทานอูมิอย่างเดียว ก็แนะนำไปว่าก็ทานได้นะครับ แต่ก็ต้องทานเยอะนิดนึง แล้วก็ต้องคุมอาหารให้ดีด้วย เพราะถ้ามีเบาหวานกับหัวใจเนี่ยที่จะแนะนำตัว HRT ด้วย
อืม
เคสนี้นะครับเขาให้คุณแม่ทานอูมิตกประมาณอาทิตย์ละ1กล่อง
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาให้คุณแม่เขาทานได้ตลอดเลย คืออยากทานก็ให้หยิบทานได้เลย
อื ม
ผ่านไปเดือนแรก ผ่านไป2เดือนแล้วเขาไปตรวจเลือดอีกทีหนึ่งอะครับ
ค่ะ
ค่าจาก 12.8 eGFR นะครับ ขึ้นเป็น 12.9 ดีใจมาก
ค่ะ อืม
เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย คนที่ค่าไตอยู่ระยะ 5 เนี่ย จะทราบกันดีว่า มันแทบจะไม่ขึ้นเลย
อืมไม่ส่งก็สุด
ใช่ มันจะมีเหลืออยู่แค่ไม่ส่งก็สุด
ค่ะ
ทีนี้ก็ทานอย่างเงี้ยมาต่อเนื่อง
อืม
จนล่าสุดเอาเป็นล่าสุดเป็นวันนี้ละกัน
โอ้
ล่าสุดคือไปตรวจผลเลือดวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ
ค่ะ
ค่าขึ้นมาอยู่ที่
อื
15.4%
ม
เท่ากับว่าณตอนนี้จากระยะ 5 เริ่มกลับขึ้นมาอยู่ที่ระยะ
สี่ปลายแล้วเริ่มจะใกล้เริ่มจะใกล้ระยะสี่แล้ว
4 แล้วระยะ 4 ตอนปลายนะครับก็ถือว่าอูมิของเราสามารถที่จะฟื้นฟูไตได้จริง
อืมอืม
แล้วพี่เขาค่อนข้างที่จะดีใจมาก เพราะว่า ตลอดระยะเวลาเนี่ยค่าไตอย่างที่เราทราบกันที่เราพูดกันตอนต้นคือ
ค่ะ
มันขึ้นได้ค่อนข้างยาก
ใช่
แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือ ตัวผู้ป่วยเองอะครับ ตัวค่าของเสียก็คือค่าครีเอตินินก็ลดลงด้วยใช่
ก็ลงด้วย
หมายความว่าตัวผู้ป่วยเองก็ให้ความร่วมมือในเรื่องของการคุมอาหารใช่ครับเพราะเวลาเราดูเนี่ย
การคุมอาหารอืม
เราไม่ได้ดูแต่ค่าไตอย่างเดียวนะครับ เราจะดูในเรื่องของค่าของเสียด้วย
ค่ะ
ว่าตัวผู้ป่วยเองเนี่ยอยากจะฟื้นฟูไตจริงไหม เพราะว่าถ้าเกิดเขาอยากจะฟื้นฟูไตเนี่ยที่จะพูดเหมือนเดิมแล้วต้องเริ่มจากการคุมอาหารก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าตัวอูมิเนี่ยเราสามารถช่วยเข้าไปในเรื่องของการซ่อมแซมและฟื้นฟูได้จริงๆครับก็ยินดีกับเคสนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้โหยินดีเช่นกันค่ะค่ะขอบคุณ
ได้ครับสวัสดี
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.